สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับนี่คือไฟที่คนทั้งโลกต้องจดจำฮะเมื่อบัวขาวบัญชาเมฆของเราครับนักชกผู้แบกศักดิ์ศรีมวยไทยไว้ไว้บนกำปั้นนะท่านชมต้องมาปะทะกับดิมิทรีครับนักชกชาวยูเครนที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังหมัดที่ดุดันของเขาครับท่านชมแต่ในสังเวียนนี้ไม่มีคำว่าถอยครับเพราะบัวขาวตั้งใจจะสอนให้รู้ว่าหมัดหนักไม่เท่ากับศอกนักสู้มวยไทยครับโอ้ เดี๋ยวมาดูเกมการชกครับคู่นี้ชกกันสามยกนะฮะระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับดิมิทรีนะท่านชมนักชกชาวยูเครนครับ มา คู่นี้ชกกันในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะพศสองห้าห้าเจ็ดครับในว่าปีคศสองพันสิบสี่นะครับ ท่านผู้ชมนี่ฮะชกในประเทศฮ่องกงนะครับ ดูครับบัวขาวเนื้อตัวยังฟิตไปครับดิมิทรีนี่ครับ สูงกว่าบัวขาวเยอะนะฮะมา ขึ้นชื่อว่ามวยหมัดหนักอยู่แล้วครับมวยหมัดไวฮะออกได้ผิวไหวนี่ก็เตะซ้ายขึ้นไปครับบัวขาว ดิมิทรีพยายามยับซ้าย วัดระยะมาสองทีครับกระแทกซ้ายนะฮะ จังหวะบัวขาวเข้ามา สาวมาใส่ครับมาแต่ยังออกอาวุธไม่เต็มร้อยนะท่านผู้ชมนี่ครับมีของดีต้องเก็บไว้ครับมีอะไรมาใช้หรือเปล่าครับบัวขาวโอ้โห มีอะไรในใจก็บอกมาได้ครับดิมิทรีพูดในใจนะฮะมาตีหวังแข้งซ้ายครับโอ้โหโอ้โห ยืนอยู่ในระยะแข้งของบัวขาวนะฮะ ดิมิทรีครับตัวสูงกว่าเยอะนะครับ บัวขาวนี่คือโอ้ยเตะขวาเข้าไปเตะซ้ายขึ้นไปถึงแข้งเข้าไปดิมิทรีคือในแข้งขวามาเหมือนกันนะฮะ จะยืนอยู่ให้เตะทำไมครับมาดิมิทรี นี่วางแข้งซ้ายขึ้นไปหนึ่งทีบัวขาวจังหวะฮุกซ้ายครับมา มา ดิมิทรีไม่กลัวยอดมวยอยู่แล้วนี่เตะขวาขึ้นไปบัวขาว ดิมิทรีพยายามหาจังหวะหมัดนะครับเตะขวาตรงนี้ไม่ถึงครับบัวขาว เย็บออกมาครับดิมิทรี ชาวยูเครนนะครับเตะขวาหนึ่งแข้งครับบัวขาวมา นี่แกก็ตอนเข้าหามุมครับบัวขาว ไอ้ตำนานในเครื่องจักรสังหารครับตำนานที่ผมสร้างไว้ครับนี่ครับไอ้เครื่องจักรสังหารครับมา ชื่อสมฉายาจริงๆครับในยุคในสมัยนะครับนี่วางแข้งซ้ายโอ้โห เตะได้สนั่นจริงๆครับบัวขาวโอ้โหไม่ได้เตะเลยเสียงเชียร์นะเตะเอามันครับบัวขาวมา มาดิมิทรีฮะ นี่ฮุกซ้ายโอ้โหตบซ้ายไปหนึ่งทีครับแต่ยังไม่ค่อยเข้าบัวเว้ยดิมิทรีคือในแข้งซ้ายออกมาฮะ แกก็เดินหาของครับบัวขาว วางแข้งขวาหนึ่งทีครับมาจังหวะนี้ ดูสับศอกขวาเอาหูไม่ยังโดนไม่เต็มข้อนะโอ้โหท่านผู้ชมโอ้งัดขวามาเฉยเตะขวาคืนนะบัวขาวโอ้ย มา ทางศอกทางแข้งโอ้โยนแข้งขวาครับดอกนี้โอ้โหขอโทษครับเดินโดนก็จับพอดีที่โอ้โหไม่ได้ตั้งใจฮะมาไม่มีเจตนาจะเล่นล้ำอยู่แล้วครับมาจังหวะ เพียงพัมไปครับโดนก็จับขอโทษนะครับดิมิที่นี่ครับ เป็นนักชกที่ ชื่นชมครับแบบนี้โอ้โห ทำให้มวยมีเสน่ห์ขึ้นมากขึ้นฮะไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้อู้ฮะสับศอกคนละเทียบโอ้เอาฟันศอกนี่จังหวะแบบนี้ท่านผู้ชมมาโอ้โหงัดมีดคนละเล่มครับมาฟันหน้ากันตอนนี้ท่านผู้ชมเอาเริ่มจะเล่นของมีคมครับตอนนี้โอ้โหท่านผู้ชมนี่ฮะทีเดียวครับกระฉูดครับแตกครับยับฮะโอ้โหดิมิที่ศอกบัวขาวพูดคมจริงๆครับจังหวะแบบนี้ไอ้ครับยัดเข่าซ้ายบัวขาวโอ้โหเปิดแผลได้นะบัวขาว งัดทีเดียวครับศอกของแกฮะดิมิที่มีตำหนิเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห ดิมิที่พยายามคืนมาฮะท่านผู้ชม เตะซ้ายครับโอ้โหหน้าตายับนะครับตอนนี้ดิมิที่โอ้โหทีเดียวครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะท่านผู้ชมศอกคมจริงๆครับ โอ้มาต่อครับท่านผู้ชมยกที่สองฮะเอาดิมิที่มีตำหนินะครับตอนนี้โอ้โห เจอศอกเข้าไปนะครับมามีดคนเล่นมาฟันเข้าไปทีเดียวครับท่านผู้ชมกระฉูดครับน้ำหมากฮะ มาหัวขาวเดินครับตอนนี้ จิ้มซ้ายลำตัวหนึ่งทีครับดิมิที่จับได้เตะกวาดล่างครับโอ้โหดอกนี้ท่านผู้ชมมา จังหวะยืนขาเดียวครับต้องล้มอยู่แล้วครับมา มา เดินเข้ามาสาดแข้งซ้ายครับบัวขาว ระวังศอกบัวขาวครับดิมิที่เตะซ้ายขึ้นครับดิมิที่เตะขวาเตะซ้ายขึ้นครับแม่โทษทีจังหวะดิมิที่คืนหมัดมาหนึ่งชุดครับ แทงโอ้โหถีบยอดหน้าบัวขาวโอ้โหตีนไปรูปหน้าดิมิที่เฉยครับตัวเขาสูงกว่านะบัวขาวระวังนะเตะขวาครับมา นี่ครับดิมิที่ ต้องสู้อยู่แล้วครับมาเอาใจช่วยนะฮะดิมิที่นี่ครับโอ้โหเตะซ้ายครับบัวขาว ยัดเข่าซ้ายไปหนึ่งทีหักเอาจังหวะหักตรงนี้โอ้โหจังหวะไม่เสียบนะฮะถ้าเสียบนี้เป็นเรื่องครับโอ้โห จังหวะครับลูกครับดอกครับจังหวะจะล้มไม่ล้มครับแม่หน้าไปยื่นให้นะระวังฮะนี่ครับเสียบเข่าขวาบัวขาวสวยฮะโยนเข่าซ้ายเหมือนกันครับดิมิที่เอามีสวนฮะเข่า ศอกอยู่ไหนครับดิมิที่งัดมาใช้ฮะจังหวะนี้ฮะเสียบเข่าซ้ายอู้บัวขาวชิงเอาก่อนครับสับศอกขวาโอ้โหเอามาโอ้โหแกได้ยินหรือยังไงครับแม่แกงัดมาเถียงเฉยเลยครับบัวขาวเตะขวาหนึ่งทีโอ้ดิมิที่พยายามคืนด้วยหมัดขวาฮะท่านผู้ชม อ๋อใจช่วยฮะจังหวะจิ้มซ้ายโอ้โหสับศอกขวาอีกแล้วบัวขาวใจเย็นครับลูกพี่โอ้โห มาโอ้โห จะเล่นทุกยกเลยเลยครับศอกตีโอ้โหสับศอกซ้ายครับท่านผู้ชมโอ้โหหน้าหน้าสะบัดครับดิมิที่ระวังฮะโอ้โหสับศอกอีกแล้วครับโอ้โหแกเห็นหน้าดิมิที่เป็นอะไรครับตอนนี้แกฟันอย่างเดียวครับโอ้ยใจเย็นครับบัวขาวพี่บัวมาใครจะไปต่อยกับแกแบบนี้ฮะโหดแบบนี้โอ้ยมาดูจิ้มขวาลำตัวหนึ่งทีครับ ระวังนะดิมิที่โอ้โหสับศอกขวาอีกสับศอกอีกแล้วครับมาโอ้โหกาดแกอย่าไปหลวมครับมาบัวขาวงัดศอกมาใช้นะฮะเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้ยมาดิมิที่ โอ้โหหน้าเนินนี่แหกหมดแล้วยับหมดแล้วตอนนี้อุ้ย แม่พ่อคุณใจเย็นครับบัวขาว ตีครับดิมิที่มา โอ้โห ยกนี้เหมาศอกครับท่านผู้ชมดิมิที่มา อย่าไปถอดใจครับดิมิที่ต้องสู้ฮะเตะซ้ายหัวเขา แกดักด้วยแข้งซ้ายอีกแล้วครับมาระยะประชิดแบบนี้ระวังฮะดิมิที่ต้องกอดให้แน่นครับมานี่บัวขาวทิ้งตัวอัดลงยุงล่างครับดิมิที่โอ้โห มาอยู่นอกก็โดนครับอยู่ในก็โดนครับตอนนี้น้ำมากระจายหมดแล้วครับหน้าดิมิทรีครับจังหวะบวกหมัดไม่ถึงครับดอกนี้โดนสับศอกซ้ายแล้วดิมิทรีโอ้โหระวังระยะแบบนี้ระวังศอกฮะดิมิทรีตีเยอะยัดเข้าขวาโอ้ระวังศอกฮะดิมิทรีระวังศอกนั่นมาอีกแล้วโอ้โหสับศอกขวาไอ้ยับกลางกอดโอ้โหมาเป็นชุดครับพวกเขาโอ้โหนี่แกโกรธใครมาครับจิ้มขวาโอ้โหเอาโอ้โหแกถอดหัวออกไปแล้วนะครับมาดิมิทรี โอ้มาเป็นชุดกับพวกเขานี่ครับ ไฮยีน่าล่าเนื้อครับพร้อมจะล่าเนื้อครับเห็นเหยื่ออยู่ตรงหน้าครับไม่ปล่อยนี่ให้หนีครับโอ้โหภูเขาโหดแบบนี้ครับฉายาครับไอ้เครื่องจักรสังหารนี่แบบนี้ฮะ โอ้โหคุกตรงไหนครับท่านผู้ชม ดิมิทรียังไม่ตอบไม่โตนะต้องกอดไว้ครับกรรมการเข้ามาช่วยนะครับไม่ขัดจังหวะไว้หน่อยโอ้โห มานาเนอนี่ยับหมดแล้วครับสองข้างครับท่านผู้ชมหมดยกพอดีครับโอ้โห ท่านผู้ชม จะพูดยังไงใครเขาจะเชื่อครับแบบนี้โอ้โห ฟันทั้งยกครับแตกยับนะฮะดิมิทรีนี่ฮะนั่งโอ้โห มา เอาใจช่วยแกครับ บัวขาวคนนี้ก็โหดเหลือเกินครับ ขึ้นมาฟันอย่างเดียวครับศอกแกโอ้โห โอ้โหบัวขาวนี่ครับ ขึ้นอยู่บนสังเวียนนี้ไม่มีคำว่าปานีประนอมครับร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับการให้เกียรติคู่ต่อสู้คือต่อยให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแบบนี้ดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นครับเตะรวบล่างครับตรงนี้โอ้ มา เรามาดูมีดครับบัวขาวใช้แบบไหนโอ้จังหวะนี้ยังครับมา จังหวะเตะอยู่นะฮะท่านผู้ชมนี่จังหวะใช้มีดครับโอ้โห เจ้าตัวถึงกับทิ้งย่อนะท่านผู้ชม นี่ฮะโอ้โหความโหด ของแกครับบัวขาว โอ้โหเตะยัดซ้ายขึ้นก้านคออีกต่างหากครับมา โอ้โหเดี๋ยวมาต่อนะยกสุดท้ายครับยกที่สามฮะแอนดี้ จะปรับเกมแก้เกมเดินไวไหมครับ มาแบบไหนฮะพี่เลี้ยงให้การบ้านมาหรือเปล่าครับแอนดี้ ต้องสู้เท่านั้นครับคุณต้องยืนยืนอยู่ได้ฮะมาวางกันแบบนี้ท่านผู้ชมเตะซ้ายขึ้นก้านคอบัวขาวโอ้โหนี่จะพอคุณโหดจริงๆครับจิ้มซ้ายลำตัวครับแอนดี้ มา เดินเข้ามานี่สับศอกขวาคืนเหมือนกันเอาพี่บัวผมก็มีครับผมก็พกมา มานี่ก็เตะซ้ายครับภูเขาคืนในแข้งขวาคืนโอ้โห โอ้โหภูเขาเตะหนักจริงๆฮะมา นี่ครับเดินเข้าหาอีกต่างหากครับภูเขา ผมจะขย้ำอีกแล้วครับแอนดี้ระวังฮะกอดให้แน่นครับโอ้โห หน้าชิดๆเข้าไว้ครับอย่าไปเปิดหน้าครับแอนดี้จิ้มซ้ายมาหนึ่งเทียบ บัวขาวย่องเข้าหาฮะตอนนี้ ย่องเข้าหาตามหาของครับบัวขาวฮุกซ้ายโอ้โหระวังครับแอนดี้อย่าเข้าหลวมนะโอ้ บัวขาวหมัดเด็ดของแกนะฮุกซ้ายแบบนี้ฮะ ทำให้คู่ต่อสู้นี่ร่วงมาไม่รู้กี่คนนะครับคู่ มา เข้าวงนะฮะจังหวะกรรมการเข้ามาแยกครับ มา เดินเข้ามาพี่บัวเตะซ้ายครับมาโอ้ซ้ายหน้าแกนี่หนักจริงๆฮะ ดูแอนดี้พยายามคืนด้วยหมัดฮะ กึ่งเข้ากึ่งกลัวครับแอนดี้โอ้โหระแวงหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ยมา ดูฮะ พี่บัวเดินเข้ามาเตะขวาตรงนี้ไม่ถึงครับอู้จังหวะฮุกขวาเข้าไปครับท่านผู้ชมนี่โยนเข่าซ้ายฮะ มา นี่ต้องกล้าออกอาวุธมากกว่านี้ครับ มา ไม่มีอะไรจะเสียครับแอนดี้ บัวขาวเข้ามาโอ้โหจังหวะจระเข้ฟาดหางครับโอ้โหเป็นไงฮะท่านท่านผู้ชม นี่ครับโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ครบทุกรูปแบบแล้วท่านผู้ชมมาไม่โดนใช่ไหมลูกแรกฮะไม่โดนใช่ไหมขออีกสักหนึ่งลูกครับไม่โดนอีกแล้ว อันนี้เตะขวาคืนออกไปครับโอ้จังหวะนี้ฮะมาโอ้โห นี่ครับต่อยไปไม่เครียดนะบัวขาว entertain คนดูครับโอ้โหยัดเข่าซ้ายฮะแอนดี้อย่าไปเปิดหน้าอย่าไปเปิดหน้าครับโอ้จังหวะสับศอกขวาบัวขาวโอ้โหระวังฮะแอนดี้อย่าได้ประมาทบัวขาวเป็นนักข่าวครับต้องกอดกอดให้แน่นนะ โอ้โห นี่ยัดเข่าซ้ายฮะอู้จังหวะจะสับศอกอีกแล้วครับบัวขาวมาพ่อคุณโหดจริงๆครับคนนี้ แอนดี้ พยายามเอาตัวเองให้รอดนะครับจากยกที่สามนะท่านผู้ชมดูฮะ อาวุธนี่ไม่ต้องพูดถึงคนละชั้นจริงๆครับอู้ยมา มายังไม่หมดยกอู้จังหวะต่อยขวาตรงหนึ่งทีของบัวขาวนะฮะ อัดเข้าไปครับบัวขาวอู้ย แอนดี้ต้อง ตอบต้องโต้ไปครับแอนดี้ จังหวะโอ้โหนี่ครับ แกขวาอย่างเดียวบัวขาวโอ้โห พร้อมจะล่าครับมาไอ้เครื่องจักรสังหารครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้ได้ มีโอกาสได้คิดฮะนี่จังหวะออกหนึ่งสองสวยครับ ออกซ้ายไม่โดนครับเราเตะคืนด้วยแข้งซ้ายหักด้วยแข้งขวาโอ้โหจังหวะนี้ครับมา โอ้โหจังหวะหักนะฮะแอนดี้ลงยุงล่างครับ กรรมการสั่งลุกขึ้นมาฮะ หน้าตาตะกายนี่ยับหมดแล้วครับแอนดี้โดนศอกไปยกที่สองนะท่านท่านชม โอ้โหพวกเขาอัดอัดจริงๆครับมา ดูครับเอาให้อยู่ฮะ หมดยกที่สามครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมได้เห็นแล้วครับว่าศอกของบัวขาวนี่มันคือคมมีดเดินได้นะว่ากันแบบนั้นท่านผู้ชม ดูที่ใบหน้าของดิมิโต้ครับโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมน้ำหมากกระจายครับแผลฉีกฮะโอ้นี่คือความเสียหายที่ไม่มีคาดคิดครับในยกที่สองเท่านั้นครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds, we go to the judges' scorecards for decision.
พยายาม สับศอกนะบัวขาว ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของค่ำคืนอันดุเดือด
For your winner,
นี้ฮะเพื่อไม่ให้พลาดทุกความมันฮะรายการต่อสู้ระดับโลกครั้งต่อไปครับนี่ฮะบัวขาวเป็นฝ่ายชนะดิมิโตรไปนะครับโอ้โหนี่ครับท่านชมมา
fighting out of the red corner, Black Gold, Buakau Benjamin.
ก่อนจะจบคลิปนี้ครับมาผมก็อยากจะบอกว่าความสำเร็จของรายการนี้ฮะจะเกิดขึ้นได้
I would now like to invite Mister Narit Wongpattanakit, the founder of Top Kick World Series,
ไม่ ได้เลยนะครับถ้าไม่ไม่มีกำลังใจจากทุกท่านครับทุก วินาทีที่เราทุ่มเททำคอนเทนต์ดีๆขึ้นมาครับ ก็เพื่อมอบความสุขให้กับผู้ชมทุกคนอย่างแท้จริง
as well as our title sponsors,
ครับมา
A G Group, Mister Jackie Wong, and Ali Group, Miss Whitney Wong, to please present our award to our winner,
หากท่านชื่นชมในสิ่งที่เรานำเสนอครับและอยากให้เรามีแรง ก้าวเดินต่อไป ขอความเห็นใจครับฝากกดติดตามและแชร์ของช่องของเราไว้ด้วยนะครับทุกการติดตามของท่านครับ คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดฮะ
Mister Narit Wongprattanakit, the founder of Top Kick World Series, and our title sponsors, A G Group, Mister Jackie Wong, and
และเป็นเหมือน สัญญาว่าเราจะไม่หยุด สร้างสรรค์ สิ่งดีๆให้กับคุณครับขอบคุณจากหัวใจ ครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ
Ladies and gentlemen, make some noise for your winner of this match, Black Gold, Buakaw.